ครั้งนี้ ทั้งคู่หันหน้าเข้าหากันให้พี่ดูหน่อยดิ คือพี่อยากรู้ว่าการที่แบบคนสองคนจะมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยเวลามันเป็นยังไงพี่ไม่รู้
เอาจริงเหรอ
จริงๆพี่อยากรู้ถือว่าพี่ขอแล้วกันนะ นิดเดียวอ่ะพ่อพี่ขอ10 วิพี่เป็นคนนับเองกล้องเฮ้ยกล้อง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 เฮ้ยพร้อมนะพร้อมแล้วเริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9พอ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  โอ้ ทิ้งเวลานานไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย และก็ไม่ใช่สถานที่ปิดด้วยเรื่องของเรื่อง โอ้ ไว้ครับเมื่อกี้โอ๊ยพี่ถือไม่ได้ด้วยดิ
ครับ
เมื่อกี้รู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น ใจมันสั่นๆนะครับกัปตันลูก
เขินนิดนึง
โอ้ เฮ้ยป้าเป็นอะไรกันเนี่ย หนักแล้วนะเราเนี่ยเอามาเดี๋ยวมาแจกของรางวัลเลยดีกว่าครับจากไว้กับตันนะฮะตอนนี้นะครับมีตัวเลขอยู่1